อันนี้เจ๋งดีครับ เครื่องฉีดน้ำไร้สายอเนกประสงค์แบบพกพาของ pumpkin เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินดูเครื่องมืองานไม้งานสวนเสร็จเราค่อยกลับมาดูตัวนี้กันครับ บูธของ pumpkin ในงานบ้านและสวนก็ใหญ่เหมือนเดิมครับ นี่ว่าใหญ่แล้วนะครับ คนยังแน่นเหมือนเดิมแทบไม่มีที่ยืน เครื่องมืองานไม้งานสวนหรือจะเป็นพวกงานก่อสร้างต่างๆ ก็จบที่ pumpkin ที่แบรนด์เดียวได้เหมือนกันครับ แต่ผมอาจจะยังเน้นไปที่งานไม้เป็นหลักเหมือนเดิมนะครับ หลังๆมา pumpkin ก็มีเครื่องมือที่เป็นไร้สายออกมาให้เราได้ลองใช้เยอะมากๆเลยนะครับ และอีกหนึ่งข้อดีคือเขาพยายามพัฒนาแบตเตอรี่เนี่ยให้มันใช้งานได้ยาวนานขึ้น แล้วก็อีกอย่างถ้าแบตเตอรี่เราดีครับ มันจะสามารถดึงประสิทธิภาพของเครื่องมือออกมาได้ด้วย หรือใครอยากได้เป็นพวกเครื่องมือ hand tool ก็มีให้เลือกเลยครับที่งาน ใครจะรู้ว่า pumpkin มีกาวร้อนผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันครับ ตามสโลแกนเขาเลยครับ ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์คนไทยที่พัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับ มีเครื่องมือให้เราจับจองเยอะเลย หรือถ้าใครใช้งานแบบหนักๆ อยู่ใน shop นานๆ อย่างเงี้ยชอบเป็นตัวมีสายก็มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ ทั้งเครื่องขัดกระดาษทรายสายพาน พวกเราเตอร์ กบใส่ไม้อ่ะตอนนี้ผมก็ยังใช้เป็นแบบมีสายอยู่นะ ก็สลับสลับกันครับ เวลาที่มาเดินงานแบบเนี้ยหนึ่งข้อดีของ pumpkin เลยคือเขาจะมีโซนให้เราเนี่ยได้ทดลองใช้เครื่องมือแบบจริง ๆ ก่อนจะตัดสินใจอ่ะถ้าพูดง่ายๆ พี่มาฟังผมเนี่ยทุกอย่างมันดี perfect ไปหมด พอได้มาใช้จริง ๆ มันอาจจะไม่ถูกจริตเราก็ได้ครับ สุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกเลยครับ การได้จับหรือสัมผัสใช้งานจริงๆเนี่ยก่อนที่เราจะตัดสินใจมันคือสิ่งที่ดีที่สุดบูธของ pumpkin ก็จำง่ายๆเลยครับ ตั้งอยู่เสาร์ที่ สี่สิบ และงานจะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึง สอง พฤศจิกายนนะครับที่เมืองทองธานี เดี๋ยวเราวนกลับมาดูเครื่องฉีดน้ำไร้สายอเนกประสงค์กันอีกรอบครับ ตัวนี้เขาจะชาร์จแบตในตัวเลยนะครับ ความจุก็อยู่ที่ สิบสอง ลิตร ตัวถังเนี่ยถ้าพับลงไปแล้วความหนาจะอยู่ที่ประมาณ สิบ เซนนิดๆ ก็เหมาะกับการไปแคมปิ้งนะผมว่า หรือเราจะใช้ล้างรถจักรยานมอไซค์อย่างนี้ได้หมดครับ ผมจะลองหามาใช้ก่อนเดี๋ยวบอกอีกทีครับว่ามันทำอะไรได้เยอะกว่านี้อีก pumpkin ก็มีโปรโมชั่นเยอะมากเลยนะครับในงาน ถ้าใครมานี่ก็คุ้มสุดๆจำง่ายๆเลยครับเสาร์ที่ สี่สิบ แล้วพบกันที่บูธ pumpkin ครับ